เครื่องปลาร้าปลาจ่อม ส้มปลาน้อย เห็นเขาเฮ็ดบ่ได้มีแบบนี้ บ่ได้สุกเนาะ เขาสิซอยสดๆ แล้วก็คลุกลงเลย
แล้วแต่ผู้มัก เราบ่เคย
ใส่น้ำมันบ่ บ่ใส่
บ่ ใส่ ใส่น้ำมัน
ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด สูตรสำเร็จ อันนี้ทีมงานผู้ช่วยฮะ ข้างในคือเชฟ อ้าว ก็บ่ได้ไปอยู่ในหน้ากระทะเนาะ ก็เป็นผู้ช่วยแหละเนาะ
เออ เป็นก็เป็นแล้ว
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยเชฟ
ผู้ช่วยเชฟ เชฟใหญ่กำลังผัดอยู่ นะครับ เชฟใหญ่กำลังผัดอยู่ครับ
แล้วระบบของผัดค่ะ มาลงนี่
หอมแดงกระเทียมลงไป
ลองกินดูว่าเขาเฮ็ด
โอ้ย คันบ่แซ่บก็ไปหาหมอละป่านนี้ล่ะ
แซ่บไผแซ่บมัน เขาเจ้าเฮ็ด เขาเจ้า
เครื่องหนักป่านนี้
เขามาคั่ว คิดยากเลย เขาเอามาขายหั้นนี้แต่เนื้อ บ่ได้คั่วคือว่าไง
อ้าว เสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเป็นการปรุง อันนี้ถ้าให้มันเย็นก่อนบ่แม่
ให้มันเย็นซะก่อน เอาลง
หอมสมุนไพร
เครื่องมัน
สูตรฆ่าโควิด
<laughs>
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด
หอม
หอมแดง กระเทียม
น้ำนี่บ่ได้ให้มัน มันบอกว่า
จะได้หัว
ต้องแป้งนัวเยอะๆ มันจะอร่อย แล้วแป้งไว้ แป้ง
ไว้อีกใส่น้ำมัน คือหัวได้ที่ทุบแร่ๆ ซะ ปั้นหวาน
ดำ ใส่ข้าวคั่ว
คั่วหวานนี่แหละ คั่วมันซื่น
น้อยมันหอม มันใส่กัน
แซ่บ มันบ่เข้าควับมัน แซ่บ เท่านั้นแหละเด็ก เขาคั่วสุกเลย
คน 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 แล้วก็ซิมเบิ่ง
น้ำจักหน่อยอยู่เนาะ
เออ น้อยก็เอาลง
น้อยอยู่นะ
แบ่งเพื่อปันกัน
เพื่อแบ่งกัน
โอ้ จำเอาแต่น้ำติ
เอาใส่
ปานน้องงัว
มันยังสิอืดอยู่ได๋ เขาใส่ข้าวคั่วข้าวเคี่ยว
บ่แม่นน้องงัวเว้ย มีแต่น้ำ บัดอยู่บ้านจ้อยหัดมันยัง พากันลวกกิน ส้มปลาน้อย
ใส่ข้าวคั่วเนาะ
ตั้งไว้ทันได้ใส่หลาย คนแล้ว สิเป็นหยัง ใส่เลย
ใช่หยัง
บ่ว่าสิตักไว้ไปวัดมื้ออื่น
โอ้ ตักเอาโลดแหละ สิเป็นหยัง เอ้า บ่ใส่หลาย สองบ่วง
เอาลงก็สิเป็นหยัง มันก็ต้องลง
ย่านมันอืด
เอาใส่ตู้เย็นไว้ตัว
แต่ว่าย่านมันอืด บัดเฮาสิเอาไปแล้วเฮาจัง
จังข้าวคั่วลง
ตักไว้โลดแหละ สิเป็นหยัง
ก็ย่านแล้ว
แล้วก็ใส่ถุงใส่ตู้เย็นมันก็บ่เป็นหยังเนาะ บ่
ผู้ลางคนมักส้มนะ อ้าวซิม
เนี่ยข้อยก็ว่ามักส้ม
อ้าว ซิม ซิมรสชาติ
ชิมสิเชฟ เป็นไงครับเชฟ
อร่อย
อร่อย
บ่ทันได้ใส่หยังเลย บ่ได้ใส่น้ำปลา
ใส่หยังมันพอดีเลย
พอดีเนาะ เขาเรียกอันนั้น
บ่ตักไว้อีกบ่
ธรรมดา
นี่ เจ้าให้เขา บ่ใส่เลยเนาะ พอแล้ว พอเนาะ
เออ จังซี่แม่
จังว่าถอน
คันบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาลบัดนี้
เอาเยี่ยมพอบ่น้ำมัน
พอแล้วเขาว่า มันสิบ่มีแต่น้ำโพดบ่ หรือสิเจ้ามักน้ำติ
บ่มักแล้ว
เขามักแบบนี้เลยผัก
เอาตัก
เอาตัก เอากินไวเนาะ มันสิเป็นหยัง
เอาครับผม เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย
กินได้